ลายลวดลายหลากหลายชีวิตซ่อนกายในเงาเงาแห่งพงพี ผูกพันและสามัคคี รวมกันสร้างความดีงาม
นครป่าหลากลายหลายชีวิต ตอนที่ สิบสาม ไขปริศนาของเสือวาเลนไทน์
ฮะ เฮ้ยโอ้
ฟ้าใสจะวิ่งไปวิ่งมาหาอะไรเนี่ยพี่เวียนหัว
เออ ก็หาภาพวาดที่เรายังไม่เคยเข้าไปน่ะสิพี่ตะวัน วันนี้จะเป็นภาพไหนนะ ภาพนั้นหรือภาพนี้ อุ๊ย ภาพนั้นสีชมพูหวานน่ารักจัง
อืมชื่อภาพวาเลนไทน์ผู้มีความรักและความเมตตาอยู่เต็มเปี่ยม
ว้าว ชื่อก็น่ารัก ขอเข้าไปในภาพนี้ได้ไหมคะ
เว้ยผีเสื้อออกมาจริงๆด้วยฟ้าใสพาสปอร์ตพาสปอร์ตพาสปอร์ต
พร้อมแล้ว ไปกันเลยพี่ตะวัน
ฮึบ กินให้อิ่มๆนะเจ้ากระต่ายน้อยเอาเอาเอาไม่ต้องแย่งกันแบ่งๆกันกินนะ
เสือวาเลนไทน์น่ารักจริงๆเลยเจี๊ยก
จริงด้วยจริงด้วยเกิดมาไม่เคยเห็นเสือตัวไหนน่ารักใจดีเท่าวาเลนไทน์มาก่อนเลย
เฮ้ย
ด้วยมนต์แห่งกระต่าย <laughs> แปลงร่าง กระต่ายน้อยมาแล้วทดา ดูอะไรกันอยู่หรอคะคุณลิงจ๋อ
ก็ดูเสือวาเลนไทน์นะสิเจี๊ยกช่างมีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีซะจริงๆเจี๊ยก
ทุกๆวันเสือวาเลนไทน์จะมาที่ต้นไม้รูปหัวใจนี้เอาอาหารมาเลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆเช่นพวกกระต่ายอยู่เป็นประจำ
บางทีก็คอยเป็นที่ปรึกษาให้สัตว์ที่มีปัญหาทั้งเจ็บป่วยนอนไม่หลับหรือแม้แต่หาเพื่อนไม่เจอหลงทางกลับบ้านไม่ถูกเสือวาเลนไทน์ก็คอยช่วยเหลือแก้ปัญหาให้เสมอเลยล่ะเจี๊ยก
โอ้โหคุณเสือวาเลนไทน์ช่างมีจิตใจงดงามมีเมตตาจริงๆแบบนี้เรียกว่ามีหัวใจของจิตอาสาแท้ๆเลย
ที่เสือวาเลนไทน์ชอบช่วยเหลือสัตว์ต่างๆก็เพราะในอดีตเสือวาเลนไทน์เคยกำพร้ามาก่อนผ่านความลำบากมามากตอนนี้ก็เลยอยากช่วยสัตว์ตัวอื่นๆให้พ้นจากความลำบากด้วยยังไงล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ แหม ฟ้าใสอยากทำดีแบบคุณเสือวาเลนไทน์มั่งจัง
เอาฟ้าใสโถเอ้ยทำอะไรไม่เคยรอกันเลย
จะจะเสือเสือหน้าโหด
หนีกันเถอะก่อนจะถูกจับกิน
เจ๊เจ๊เจ๊
<laughs>
เอ๊ะหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะแปลกจริง
เอ๊ะ คุณเสือวาเลนไทน์บอกว่าผลไม้พวกนี้ไม่ได้เก็บมาเอง แต่มีใครก็ไม่รู้เก็บไว้ให้ทุกวันหรอคะ
ใช่แล้วล่ะข้าพยายามตามหาว่าใครเก็บมาให้แต่ก็หาไม่เจอ
แล้วนอกจากเก็บผลไม้มาให้ยังมีอะไรอีกไหมคะ
มีหลายอย่างเลยล่ะอย่างช่วงฤดูฝนก็มีใครไม่รู้มาสร้างที่กำบังไว้ให้ทำให้เรานั่งทำกิจกรรมได้โดยไม่เปียกฝนหรือเวลาที่พวกเสืออันธพาลชอบเข้ามาวุ่นวายหาเรื่องรังแกสัตว์ตัวเล็กๆที่ข้าดูแลก็จะมีเสียงคำรามน่ากลัวดังขึ้นจนทำให้พวกเสือร้ายหนีหายไปไม่กล้ามายุ่งกับพวกเราอีก
โห ใครกันนะที่ใจดีช่วยเหลืออยู่ลับๆ โดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลย ฟ้าใสซึ้งใจจัง
ข้าก็รู้สึกเหมือนกับเจ้าถึงได้พยายามตามหาแต่ก็พบร่องรอยเพียงอย่างเดียวคือรอยเท้าเสือที่มีรูปคบเพลิง
เอ๊ะ รอยเท้าเสือที่มีรูปคบเพลิง
ใช่แล้วตามข้ามาดูนี่สิ
อืม อืม แบบนี้ต้องสืบให้ได้
หืมรอยเท้าเสือที่มีรูปคบเพลิง
ใช่ค่ะ คุณผีเสื้อวิบวับพอจะรู้ไหมคะ ว่าเจ้าของรอยเท้าแบบนี้เป็นใครกันแน่
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นใครแต่ว่ารอยเท้าแบบที่เจ้าว่ามาข้าเคยเห็นอยู่หลายครั้งเวลาที่เกิดอันตรายหรือมีใครเดือดร้อนหลังจากรอยเท้านี้ปรากฏขึ้นความเดือดร้อนต่างๆก็จะหายไปเหมือนอัศวินในเงามืดที่มาช่วยโดยไม่ให้ใครเห็นพวกสัตว์ในป่าก็เลยเรียกอัศวินปริศนานี้ว่าเสือคบเพลิงตามลักษณะของรอยเท้าที่ทิ้งไว้นั่นเองเสือคบเพลิงโอ้โหเหมือนฮีโร่ในหนังเลยเท่สุดๆตะวันอยากเจอคุณเสือคบเพลิงซะแล้วสิ
งั้นเราก็ออกไปตามหากันเถอะพี่ตะวัน ตามรอยเท้าไปต้องเจอแน่ๆ
ข้าว่าเจ้าลองหาบริเวณรอบๆต้นไม้รูปหัวใจดูเพราะเป็นที่ที่พบรอยเท้าเสือคบเพลิงมากที่สุด
ขอบคุณค่ะคุณผีเสื้อวิบวับ ไปกันไปกันพี่ตะวัน
ทำไมพี่ต้องมาเล่นเป็นนักสืบกับฟ้าใสด้วยล่ะเนี่ย
เงียบๆสิพี่ตะวัน เดี๋ยวเสือคบเพลิงมาเห็นเข้าก็ความแตกพอดี
อืมก็มันเมื่อยนี่นาอะเอ๊ะตรงนั้นมีตัวอะไรเดินผ่านแวบๆน่ะ
ตามไปดูกันเร็ว
เฮ้ยรอด้วย
ฮึบ เฮ้ย
จับได้แล้วคุณเสือคบเพลิง
ข้าไม่ใช่เสือคบเพลิง
เด้
เฮ้ยไม่ใช่ได้ไงคะ
ย
ก็เห็นอยู่ว่ามาแอบเก็บลูกราสเบอร์รี่จะเอาไปให้คุณเสือวาเลนไทน์เลี้ยงกระต่ายแน่ๆ
ข้าเก็บให้ตัวข้าเอง เสือหน้าโหดท่าทางดุร้ายอย่างข้าไม่ทำอะไรมีน้ำใจขนาดนั้นหรอก
ถึงหน้าจะโหด แต่แววตาไม่เห็นดุร้ายเลย ฟ้าใสเห็นแต่ความอ่อนโยนต่างหาก
อืมฟ้าใสก็พูดถูกนะถ้าคุณเสือดุร้ายจริงคงไม่ยอมคุยกับเราดีๆแบบนี้หรอก
เฮ้ย พวกเจ้าจะเชื่ออะไรก็เรื่องของเจ้า ข้าไม่คุยด้วยแล้ว
เอ้า เดี๋ยวสิคะ
นี่ก็เย็นมากแล้ว พวกเจ้ากลับรังกันได้แล้วล่ะ เดี๋ยวฝนจะตกซะก่อน
แต่พวกเรายังมีเรื่องอยากปรึกษาเสือวาเลนไทน์อีกเยอะเลยนี่นา ใช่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 
ใช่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  พรุ่งนี้ข้าสัญญาว่าจะมาให้คำปรึกษาใหม่ แล้วก็จะเตรียมราสเบอร์รี่มาให้พวกเจ้าอีก ดีไหม
ดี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 
ดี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 
จ้า
อ่ะระวัง
ฮะ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย ฮึบอ๋อ
โอ้โห เท่สุดๆ นี่มันพระเอกหนังชัดๆ
ท่าเมื่อกี้สุดยอดไปเลย เสียดายไม่ได้ถ่ายไว้อ่ะ
ไม่เป็นไรกันใช่ไหม เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
อืม ไม่เป็นไรจ้ะ
ดีละ ฝนใกล้ตกแล้ว รีบกลับบ้านกันเถอะ
ฮะรอยเท้ารูปคบเพลิง เจ้าคือเสือคบเพลิงที่ใครๆพูดถึงกันใช่ไหม
เจ้าพูดอะไร ข้าไม่รู้เรื่อง
บอกความจริงมาเถอะ เจ้าใช่ไหม คือผู้ช่วยเหลือในเงามืด ไม่ว่าจะเป็นการเก็บราสเบอร์รี่มาให้ข้า ใช้เลี้ยงพวกกระต่ายในทุกๆวัน คอยทำที่กำบังฝนให้ในฤดูฝน รวมทั้งคอยขับไล่เสือร้ายไม่ให้มายุ่งวุ่นวายกับพวกสัตว์เล็กๆที่ข้าดูแลอยู่
ในป่าแห่งนี้คงมีเสือที่มีน้ำใจอยู่มากมาย ที่อยากช่วยเหลือเจ้าไม่ได้มีแค่ข้าหรอกนะ
เฮ้ยเอาเถอะ ไม่ว่าเสือคบเพลิงจะเป็นเจ้าหรือไม่ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะ ที่เข้ามาช่วยข้ากับพวกกระต่าย
ไม่เป็นไร เห็นผู้ตกอยู่ในอันตรายก็ต้องช่วยเหลืออยู่แล้วฮะ
อืม
อ๋อ
ถือว่าเป็นสิ่งแทนคำขอบคุณจากข้า ช่วยรับไว้ด้วยเถิดนะ
อืมอืม
ขอบคุณมากนะเสือคบเพลิง
คุณเสือหน้าโหดนี่ปากแข็งจริงๆ ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นเสือคบเพลิง
แต่พี่ว่าน่านับถือออกนะ ทำความดีแบบไม่เอาหน้า ไม่หวังสิ่งตอบแทน นี่แหละความรักแบบเมตตาของจริง
อืม ก็จริง
อ่ะ นึกคำดีๆออกแล้ว ใต้เงาแห่งเสือคบไฟ มีความรักที่จริงใจซ่อนอยู่
เสือคบเพลิงต่างหาก ไม่ใช่คบไฟ
ก็เหมือนกันล่ะนะ
ขอบคุณเจ้าเช่นกันนะ Valentine ที่ทำให้ข้ารู้ว่าถึงเจ้าจะเกิดมากำพร้า แต่ก็เติบโตมามีจิตใจงดงามได้ ตัวข้าก็เช่นกัน ถึงหน้าตาจะดูโหดร้าย แต่จิตใจก็ไม่จำเป็นต้องโหดร้ายตาม ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้ข้าได้รู้จักการแบ่งปันความรักอย่างบริสุทธิ์จริงใจ ข้าจะอยู่ตรงนี้คอยช่วยเหลือเจ้าตลอดไป
นครป่าหลากลายหลายความรู้ ฮูกฮูกฮูกไหนวันนี้ใครยังไม่ได้แปรงฟันบ้างปกติแล้วทุกคนควรแปรงฟันวันละสองครั้งในตอนเช้าและก่อนนอนในตอนเช้าเราแปรงฟันเพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์ที่หมักหมมมาทั้งคืนทำให้ปากสดชื่นไม่มีกลิ่นส่วนก่อนนอนนี่ยิ่งต้องแปรงฟันให้สะอาดสะอาดเลยนะเพราะถ้าไม่แปรงฟันก่อนนอนเชื้อโรคจะกินน้ำตาลจากอาหารแล้วปล่อยกรดออกมาทำลายฟันเนื่องจากตอนนอนหลับเราจะมีน้ำลายน้อยทำให้การชะล้างกรดน้อยลงฟันก็จะโดนแช่กรดทั้งคืนถ้าไม่แปรงฟันหลายๆคืนฟันก็จะผุได้ถ้าไม่อยากฟันผุต้องขยันแปรงฟันนะแล้วเจอกับพี่ฮูกได้ใหม่ในตอนต่อไปฮูกฮูกฮูก ในตอนต่อไปตะวันกับฟ้าใสได้ร่วมกิจกรรมวาดรูปที่หน้าผาแห่งความดีว่าแต่สัตว์ทั้งหลายมาวาดรูปกันเพื่ออะไรนะถ้าอยากรู้ต้องติดตามในตอนต่อไปนะคะ
องค์ Sirisinlapin นำศิลป์สู่ทุกชีวิตสร้างประโยชน์สุขเพื่อปวงประชา